ถอน ถอน มื้อนี้สิถอน ถอน ถอน มื้อนี้สิถอน
มื้อนี้บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดี ดีมากเลย
ข้อยอยากนอนพักผ่อน
อยากนอน
นอนหลับแซบแซบมื้อนี้นะ
อยากนอนแสบๆ
หันแนว งานบ้านเจ้าเฮ็ดบ่ซุอย่างเด้อ
แน่
บ่ว่าสิเป็น ล้างถ้วยล้างจานซักเสื้อซักผ้า กวาดบ้านถูเฮียน
อืม
ที่สำคัญของเล่นลูก
อืม
เก็บใส่หลังให้เรียบร้อย
อืม
ค่อยสินอนพักผ่อน
กูก็เห็นมึงนอนทุกมื้อขี้คร้านคือหมา
ได้ยินบ่เนี่ย
ได้ยิน
เต็มใจบ่
เต็ม เต็มเลยนี่ เต็ม
เต็มใจ
เต็ม
เต็มใจแล้วก็ไป
ไป ไป กูเห็นมึงนอนขี้คร้านทุกมื้อเฮ้ยมันรบกวนเวลาถอนกูนะอย่างงี้กูต้องใส่สูทกูจักว่าหัวบอกสี่สิบฮะมึงกูบ่ได้ถอน มึงก็บ่ได้นอน <laughs> ไปอืม
มึงเฮ็ดอีหยังเสียงดังกระดอกกระเดียแท้ กูสิหลับสินอนกูก็บ่ได้นอน เสียงดังไว้ฮอดพุ่น
เจ้าอย่าปากดิล่ะมันบรรดาข่อยเห็นหยังเดี๋ยวนี้
เอ้า ก็มึงก็เสียงดังเนาะ
ข่อยใส่สูทอยู่มึง
สูตรอีหยังของมึง
อีนางพญามขี้คร้าน มันก็ต้องใส่สูทเสียงดังพอมันเสียงดังรำคาญปุ๊บเดี๋ยวมันก็ไล่ข่อยหนีแล้วมันก็สิเฮ็ดเอง
บ่
เออ
เอาจังซั่นบ่
จังซั่นแล้วเจ้า
โอ้
สิไปนอนไหนก็ไป
เออกูก็สิไปละกูรำคาญมึงคือกันล่ะ
เออ เออไป
ไปเลยเว้ย
ใส่สูทอยู่
เออ
ล้างถ้วยล้างสามยังเหมือนเสียงดังเท่เดียวเนี่ย
ล้างเสียงดังๆตัวมันจังหลอน ล้างเสียงบ่ดังมันบ่หลอนดอกมันต้องล้างดังๆมันจังหลอนดีตัว
ที่ไปเฮ็ดยังต่อก็ไปเดี๋ยวค่อยล้างเอง
นั่น
รำคาญ
ได้การแล้วหนึ่งกู ไป เห็นบ่ได้ผลเฮ็ดให้มันรำคาญเดี๋ยวมันก็เฮ็ดเอง ง่ายๆ
โอ้ยบักสมองขาวเอ้ย
เอ้าพูดละล้อโอ้ย
นอนในบ้านก็ได้วะ เห็นยังอีก
เก็บของเล่นลูก
เก็บพี่คอยบ่ได้ติ
ก็มันมีแต่อันดังๆเนาะ
สิไปเฮ็ดยังต่อก็ไปเฮ็ดไป เดี๋ยวสิเฮ็ดเอาดอก
บ่ได้เฮ็ดแล้วสองไป
นอนในห้องก็ได้วะ โอ้ยเจ้าเห็นยังอีก
ข้อยว่าสิปัดฝุ่นที่นอน
เจ้านี่ยุ่งยุ่งหยางหยากวุ่นวุ่นวายวาย
ว่า
ไม่มีงานบ้านบ่ต้องเฮ็ดแล้ว
บ่เฮ็ดบ่
สิไปตายทางใดก็ไป
บ่
ไว้สิพักผ่อน
ว้า บ่ได้เฮ็ดแล้วงานบ้านไปไปไปถอนไป
เดี๋ยว เจ้าว่าพระอาทิตย์มันขึ้นจากมือ
มันก็ขึ้นทุกเมื่อ
พระอาทิตย์มันบ่ได้ขึ้นมือเดียว
แม่นแหล้ว
มืออื่นจะเฮ็ดงานบ้านไหมเด้อ
จังซั่นข่อยก็สิถอนตอนพระอาทิตย์ตกเด้อ
บักหูขี้เอ้ย
อีห่าแดกดากเอ้ย นี่มึงว่ากูบ่ใจ อืม อืม ล็อกพร้อมกู